ที่จะมาทำการ ฆ่านกหัสดีลิง ซึ่งวันนี้นะครับก็ กับผมนายวรการตาเอี่ยม และ พระมหาปกรณ์ชินวโรได้เป็นผู้บรรยายเกี่ยวกับที่มาและพิธีกรรมการฆ่านกหัสดีลิงในวันนี้ครับ
แล้วก็พระมหาเถระผู้ใหญ่ แต่เดิมเนี่ยก็จะใช้เผาพระเถระปลงศพพระ ประดับจาคณะหลักธรรมพระคณะสงฆ์ผู้ปกครองเมือง แต่ตอนหลังสมัยหลังมาท่านก็อนุโลมให้กับพระผู้มีคุณความดีเป็นพระเถระในชุมชน นกหัสดีลิงเนี่ยก็จะเป็นนกวิเศษ ตามคติของสัตว์หิมพานต์ ซึ่งได้มีการสร้างขึ้นอาณาจักรล้านนาก็ดีหรือล้านช้างก็ดีแล้วก็ได้สืบทอดมายังเมืองอุบลราชธานี ตั้งแต่ตั้งเมืองอุบลก็ ตั้งแต่ตั้งเมืองอุบลมาสองร้อยกว่าปีเนี่ยก็มีการสืบทอดประเพณีนี้มาโดยตลอด ซึ่ง คณะช่างที่ได้มาสร้างนกหัสดีลิงแล้วก็ประกอบพิธีกรรมในวันนี้ก็เป็นคณะของหลวงพ่อพระครูสิริธรรมโกวิท เจ้าคณะอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นเมนนกที่งดงามนะเสียงนะครับ หลายท่านก็อยากจะรู้ว่าเอาทำไมต้องได้ทำนกหัสดีลิง สำคัญยังไงเสีย
ก็สำหรับเมรุนกหัสดีลิงนะครับเป็นเมรุที่สร้างขึ้น เพื่อใช้สำหรับปลงศพ ผู้มี ความสำคัญของเมือง ตั้งแต่ในอดีตแล้วก็เป็น เมรุที่ใช้สำหรับการปลงศพพระเถรานุเถระที่มีความสำคัญ กับบ้านเมือง ในอดีตนะครับสำหรับพิธีการฆ่านกสำหรับการปลงศพ ด้วยเมรุนกหัสดีลิงก็จะมีการ ใช้สำหรับสร้างในเมรุ ของเจ้า ผู้ครองเมือง หรือระบบ เจ้าเมืองทั้งสี่ก็คือ อิชดีต่างๆเป็นการแสดงความเคารพ ต่อผู้ที่วายชน ซึ่งจะได้มีการประชุมเพลิงในวันนี้นะครับ
นกหัสดีลิงเนี่ยหลายๆที่ก็สร้างกันแต่เมืองอุบลเราเนี่ยสำคัญอย่างมากเลยก็ต้องใช้นางสีดาสร้าง นางสีดาเนี่ยเป็นไผ่เนาะ
เรียนพระคุณเจ้านะครับนางสีดานั้นเป็นหญิงชาวเมืองตักกศิลา มีความสามารถด้านอาวุธ สามารถยิงไกลธนูเป่าทัน ดาบง้าว นางนั้นมีความสามารถในการใช้ศิลปาวุธต่างๆในคราวหนึ่งนั้น มีเมืองเมืองหนึ่งซึ่งพระราชา ได้สิ้นพระชนม์ลงพระมเหสี จึงมีการที่จะ เจ้าคณะอำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด ก็ได้มา สร้างเมรุที่เราได้ปรากฏเห็นนะครับซึ่งเมรุลูกนกหัสดีลิงนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งเป็นนัยยะ เป็นการ ส่ง บ่งบอกถึงการให้ความสำคัญการเคารพนับถือ พระมหาเถรานุเถระ ซึ่งมี ความสำคัญต่อชุมชน โดยเมรุนกหัสดีลิงนั้น จะเป็นเมรุที่ครอบด้วยบุษบก บนหลังนกจะปรากฏ เป็นหีบศพหรือเรียกว่าหีบแอลยอดหีบทรงนพสูร ซึ่งเป็นหีบที่คนในสมัยโบราณนะครับใช้บรรจุศพ เป้าให้นางสีดาแล้วว่า บัดนี้ได้ถึงเวลาแล้วขอให้นางสีดา จงไปฆ่านกหัสดีลิง เพื่อประโยชน์สุขของชาวเมืองด้วยเถิดพระยาค่ะ โอมสิทธิปสาธิเป็นดาบด้ามแก้วอาจบังตน พระมุคุสันโธมาเสกใส่แล้วเป็นดาบด้ามแก้วแก่นเหล็กแดงอิกะวิติเวทิสหปิติ อังอังอวะสหเพอ บัดนี้นะครับนางสีดา กวักไกวดาบ เพื่อที่จะลวงสายตานกหัสดีลิง พร้อมทั้งที่จะเล็งเป้าในการที่จะนำดาบ ไปแทงสู่ทรวงอกนกหัสดีลิงให้ตายเสียในกาลบัดนี้